ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ หรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม คุณถือเป็นมีนตามโหราศาสตร์สากลหรือ Western Astrology นะคะ ราศีอื่นไปดูคลิปนะคะ อาจารย์ทำไว้แล้วนะคะ อาจารย์ไล่มาให้แล้วประจำเดือนสิงหาคมนี้ชาวมีนมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อสั้นๆ ไม่ได้เด่นอะไรเยอะ แต่มันจะมีเรื่องที่เด่นเด่นขึ้นมาชัดเจนบางเรื่องนะคะสี่ข้อสั้นๆ เรื่องที่หนึ่งชาวมีนเนี่ยดาวเนปจูนเป็นดาวเจ้าราศีอยู่แล้ว เนปจูนเป็นดาวธาตุน้ำขนาดใหญ่นะเป็นดาวที่ทรงพลังเป็นดาว psychic เจ้าดาวประจำราศีมีนเนี่ยเขาโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคมแล้วนะตั้งแต่ ห้า กรกฎาคมจนถึงที่ สิบ ธันวาคม โคจรถอยหลังอยู่นานเลยนะคะหลายเดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเพี้ยนๆหน่อยด้านความคิดด้านความเข้าใจตัวเราอาจจะมีความผิดพลาดได้ง่ายหน่อย ระวังเรื่องของจินตนาการมายานะฮะหรือระวังเรื่องของการ sympathy เราเป็นราศีของความเห็นอกเห็นใจคนอยู่แล้ว ระวังคนใช้ความเห็นอกเห็นใจนี้มาหลอกลวงเรามาฉ้อโกง แล้วมันมีเรื่องของการ scam การหลอกลวงเกิดขึ้นได้ชัดเจนมากเดี๋ยวฉันจะมาพูดให้ฟังต่อไปนะฮะราศีมีนดาวเจ้าราศีมีนคือดาวเนปจูนเขาโคจรถอยหลังในเรือนที่สองคือเรือนการเงินของตัวหนูนะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยนะการโดนหลอกทางการเงิน การโดนหลอกให้ลงทุนเข้าใจผิดพลาด ปัญหาทางการเงินที่จะเกิดขึ้นระวังหน่อยนะฮะในช่วงของเดือนนี้มีเกณฑ์การเกิดขึ้น ไม่ควรลงทุนทางการเงินเอาง่ายๆ ไม่ควรไปจัดการทางการเงินใดๆเลยนะระวังหน่อยแล้วกัน ดาวศุกร์ดาวศุกร์กับดาวยูเอ่อกับดาวพฤหัสเขากุมกันอยู่ในเรือนอยู่ในเรือนที่ห้าคือเรือนความสัมพันธ์ศุกร์กับพฤหัสกุมกันอยู่ในเรือนห้าด้วย แล้วดาวศุกร์กับดาวเสาร์กุมกันอ่าไม่ได้ส่งผลด้านการเงินสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องระวังเพิ่มขึ้นไป ทีนี้มันเกิดเดี๋ยวมันจะเกิด lunar eclipse ก็คือจันทรุปราคานะจันทรุปราคาหรือจันทคาตมันเกิดขึ้นจะส่งผลกับคนลัคนาราศีมีนหกเดือนตั้งแต่วันที่มันเกิด วันที่มันเกิดก็คือวันที่ แปด กันยายนเขาเกิดที่ แปด กันยายนนะเวลามันเวลาเขาเกิดเนี่ยจะส่งผล หก เดือน แสดงว่าตั้งแต่ แปด สิงหาจน แปด กุมภาพันธ์ชาวลัคนาราศีมีนขาให้ระมัดระวังพลังงานจากโซล่าจาก lunar eclipse หรือจันทรุปราคา มันส่งผลต่อการจบอย่างถาวร จบอะไรจบในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะจบในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศชายในชีวิตค่ะ โดยเฉพาะแฟนคู่หย่าร้าง จบกับคุณพ่อตัวเอง จบกับพี่ชายตัวเอง จบกับหัวหน้าเพศชายตัวเอง จบแบบไม่มีวันหันหลังกลับ พลังงานนี้จะอยู่ตั้งแต่ช่วง แปด สิงหาจนถึง แปด กุมภาพันธ์โอเค ที่สำคัญคือพอดาวศุกร์กับพฤหัสมันอยู่เรือนห้าด้วยอ่ะอาจารย์เลยกังวลว่ามันจะจบกับเรื่องความสัมพันธ์หรือแฟนได้ง่ายมากต้องระวังนะฮะทีนี้คือจักรวาลค่อยเราจบเพราะเพื่อให้เราเจอเรื่องใหม่อ่ะเจอคนใหม่เจอคนที่ใช่อ่ะนะฮะที่สำคัญพอพูดเรื่องจบเรื่องความรักแล้วเนี่ยมันคือราศีที่ชัดเจนมากเลยนะในเกณฑ์การจบในปีนี้นะคะและอยู่ยาวอ่ะในเรือนที่เจ็ดเรือนความรักความสัมพันธ์ในเรือนที่เจ็ดเรือนความรักความสัมพันธ์มันเกิด new moon ด้วยสิแล้วก็ solar eclipse คือพอจบปุ๊บมันเกิด solar eclipse แล้วก็ new moon new moon คือพระจันทร์การเริ่มต้นใหม่แสดงว่ายี่สิบสามสิงหา จนถึงยี่สิบสามสิงหาจนถึงวันที่เจ็ดกันยาจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยเอาแบบนี้เดี๋ยวเข้าใจอาจารย์เดี๋ยวงงอาจารย์พูดใหม่อธิบายใหม่เรื่องความรักคือพลังงานของ Lunar Eclipse Solar Eclipse เนี่ยโซล่าหรือสุริยคราสคือการเริ่มต้นใหม่ว่ามันเกิดในเรือนไหนนะฮะคือการเริ่มต้นส่วน Lunar หรือจันทคราสคือการจบเรื่องนั้นฟังอาจารย์ดีๆนะพระจันทร์การเริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่หรือ New Moon New Moon เนี่ย Solar Eclipse ก็คือ New Moon Special นั่นเองมันเกิดขึ้นสองมันเกิดในเรือนเดียวกันไงมันมีช่วงช่วงสองเวลาไงเอาอย่างนี้ตั้งแต่วันที่แปดสิงหาจนถึงแปดกุมภาพันธ์คุณมีเกณฑ์การจบความสัมพันธ์กับเพศชายอยู่หกเดือนนี้คุณพ่อแฟนสามีหย่าร้างแต่พอยี่สิบสองสิงหาจนถึงยี่สิบสองกุมภาพอจบปุ๊บมันให้เริ่มต้นใหม่ไงคนที่จบแล้วสามารถเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้ด้วยหกเดือนนั้นแต่สโคปลงมาให้แคบพอวันที่ยี่สิบสามสิงหาถึงเจ็ดกันยามันเกิด New Moon พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรใหม่ในเรือนความรักแสดงว่าการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นเร็วมากๆสำหรับคนที่จบก่อนหน้านั้นเข้าใจไหมเข้าใจไหมคือโอกาสคนที่จบความสัมพันธ์หย่าร้างจบมาแล้วก่อนหน้าที่จะเกิดสุริยคราสแปดสิงหามันสามารถส่งผลต่อการเจอคนใหม่ได้เลยหรือคนที่จบกับแฟนกำลังคิดอยู่จบดีไม่ดีหย่าดีไม่ดีแปดสิงหาจนถึงยี่สิบสามสิงหาจบได้เลยไปหย่าเดี๋ยวหนูเจอใหม่พอยี่สิบสามสิงหาถึงเจ็ดกันยามันเจอเลยไงไม่เสียเวลาไงคะเข้าใจไหมพลังงานมัน double มันสองเท่า get ยังต้องฟังเข้าใจไหมฟังเข้าใจใช่ไหมคะทีนี้ใดๆก็ตามมีอีกจุดหนึ่งฟังอีกเรื่องความรักมีอีกพุธเนี่ยมันเป็นดาวประจำเรือนคู่รักจริงๆของคนราศีมีนคนที่มีแฟนแล้วคือมีแฟนคือแต่งงานแล้วนะคะมีสามีแล้วมีคู่จริงๆแล้วจดทะเบียนแล้วหรืออยู่กินกันแล้วเนี่ยแล้วเพิ่งจบกันไปเพิ่งจบกันไปเพิ่งบอกเลิกกันไปถ้าเขาอยากกลับคืนมาหาเราคุณลองเปิดโอกาสดูสิบแปดกรกฎาคมถึงสิบเอ็ดสิงหาถ้าแฟนเก่าย้อนกลับหมายถึงคู่เก่าย้อนกลับมันมีเกณฑ์การย้อนกลับมาสานสัมพันธ์กันได้ใหม่ชัดเจนเข้าใจไหมมันซับซ้อนเรื่องความรักเพราะมันเด่นมากชาวมีนชาวมีนเดือนสิงหานี่เด่นเรื่องความรักและสุริยคราสจันทคราสให้เรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ใช่รักแบบเด็กแต่รักแบบครอบครัวรักแบบจริงจังรักแบบคู่ชีวิตจะเป็นแบบนั้นโอเคไหมทีนี้ข้อที่สองความรักจบแล้วนะไปข้อที่สองเรื่องที่สองแล้วนะเนปจูนซึ่งเป็นดาวเจ้าลัคนาเราเนี่ยเขาอยู่ในเรือนสองเขาอยู่ในเรือนสองเรือนการเงินเมื่อกี้อาจารย์จะบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยสามารถเป็นแทงได้ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือได้เงินเยอะมากจากงานจินตนาการงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำได้เยอะมากแต่ก็สามารถสับสนทางการเงินจนสูญเสียการเงินเละเทะไร้ระเบียบวินัยเช่นกันคุณต้องเลือกเองว่าจะเอาไงโอเคไหมแล้วดาวอังคารโคจรเข้าเรือนแปดเรือนการเงินที่เป็นเงินสดเอ้ยที่เป็นเงินที่ถือครองกับผู้อื่นอีกแสดงว่าชาวราศีมีนที่มีเกี่ยวพันกับเรื่องของเม็ดเงินที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับมรดกธุรกิจการเงินทรัพย์สินที่คือถือครองร่วมกับผู้อื่นระวังความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นในลักษณะของทรัพย์สินที่มันถือครองร่วมกับผู้อื่นนะคะและช่วงเวลาเดือนสิงหาทั้งเดือนเนี่ยชาวมีนเนี่ยจักรวาลกำลังบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ระวังถ้าคุณต้องพึ่งพาการเงินจากผู้อื่นระวังเลยนะขีดเส้นตั้น เส้นใต้ร้อยดอก ดอกจันร้อยดอกเส้นใต้แสนเส้น ชาวมีนต้องระมัดระวังมากๆ ถ้าต้องพึ่งพาการเงินจากผู้อื่นในเดือนสิงหาคมนี้ มันจะกลายเป็นโดนหลอกผิดพลาดแทงข้างหลัง มีปัญหาได้ง่ายมาก โอเค สับสนน่ะคลุมเครือไม่ชัดเจนเรื่องการเงินเลยนะฮะเนปจูนกับอาทิตย์ก็เล็งกันเนปจูนกับพุธก็ทำมุมไม่ดีใส่กันนะฮะทีนี้อ่ะข้อที่สามดาวพุธหรือ Mercury เนี่ยเป็นดาวความรักเนี่ยแต่ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการสื่อสารด้วย ดาวพุธเขาโคจรเข้าเรือนหกถอยหลังในเรือนที่หกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะระบบไหลย้อนกรดไหลย้อนลำไส้ระบบทางเดินอาหาร หนึ่ง คนที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องความจำการสื่อสารหูคอจมูกระบบทางเดินหายใจ สอง คนที่ทำงานหรือเกี่ยวพันที่เกี่ยวข้องกับงานเขียนงานที่ต้องใช้การพูดการสื่อสารการเจรจางานพูดคุยใดๆ สาม สามส่วนนี้จะย้อนกลับมาเป็นปัญหากับคุณได้ราศีมีนในช่วงต้นเดือนสิงหาคมโอเคไหมระวังหน่อยจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบ สิบ สิบแปดกรกฎาคมแล้วล่ะนะคะระวังเรื่องสุขภาพตรงนี้หน่อยอะไรที่สุ่มเสี่ยงรู้ว่าเป็นก็อย่าไปทำซะอีคนที่เป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะรู้ต้องกินอาหารให้ตรงเวลาให้ตรงจริงๆค่ะรู้ว่าอยากกินเผ็ดอยากกินเปรี้ยวกินกรดเข้าไปก็อยากกินเข้าไปเลยไม่งั้นก็เกิดขึ้นแน่พอเกิดปุ๊บนะเรื้อรังอาจารย์ก็เป็นอาจารย์เลยรู้พอเกิดปุ๊บมันเรื้อรังอ่ะมันต่อเนื่องไปอีกหลายเดือนกว่าจะหายอ่ะระวังข้อที่สี่ข้อสุดท้ายมันเกิดฟูลมูลในเรือนที่สิบสองมันเกิดฟูลมูลพระจันทร์เต็มดวงในเรือนที่สิบสองเหมือนกับเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องมืดๆเรือนสิบสองคือโลกภายในตัวเราคือศัตรูลับของตัวเรานะฮะคืออะไรที่เป็นเรื่องของภายในจิตใจของตัวเราจิตวิญญาณเวลาฟูลมูลเรือนสิบสองหมายถึงเอาไฟฉายส่องเข้าไปในตัวเองค่ะคุณจะเห็นความลับที่ซ่อนเร้นในตัวเองอะไรที่ซ่อนไว้ใต้พรมจะปรากฏขึ้นมาต้องระวังเรื่องนี้นะคะเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาเพราะเกิดฟูลมูลเก้าสิงหาเก้าสิงหาจนถึงจนถึงยี่สิบสองกันเอ่อจนถึงยี่สิบสองสิงหาเก้าถึงยี่สิบสองสิงหานะความลับที่ซ่อนเร้นไว้จะโดนขุดขึ้นมาฉันไม่รู้ล่ะใครที่เป็นเมียนงเมียน้อยอยู่ใครที่เป็นมือที่สามต้องระวังนะคะเออความลับปรากฏนะคนที่หันหาทางธรรมอาจารย์ไม่ห่วงเลยคือเรื่องดีซะด้วยซ้ำคนที่ยังวุ่นอยู่กับทางโลกมากๆแล้วก็ใจไม่สงบสุขเวลาเกิดฟูลมูลขึ้นเรือนสิบสองอาจารย์ว่าเหนื่อยนะพลังงานตกนะคะค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ซิมพัตตี้ เห็นอกเห็นใจจนโดนหลอกมีคนใช้ความเห็นใจของเรานี่แหละมาหลอกนะคะหลอกลวงเราอะเออโอเคชาวมีนเด่นมากเรื่องความสัมพันธ์อาจารย์บอกไปแล้วนะกับเรื่องเงินสองอย่างที่ต้องระวังในเดือนสิงหาคมนี้นะคะใครเป็นมีนบ้างจะสังเกตว่าค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนะฮะในเรื่องของเม็ดเงินในเรื่องของสแกมเมอร์ผิดพลาดลงทุนหลอกลวงแล้วก็เรื่องสุขภาพสองเรื่องนี้นะอ่ะแต่เรื่องความรักก็น่ากลัวอยู่ถ้าคนที่ไม่อยากจบแต่ถ้าคนจบแล้วก็มีการเกิดเจอใหม่นะอ่ะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยใครเป็นราศีมีนบ้างมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้เนี่ยเดี๋ยวจะไปอ่านนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ